สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอลล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้เอลล่ามีสินค้ามารีวิวให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็คือเป็นอาหารทางปักใต้บ้านเรานี่เอง ก็คือแกงไตปลาแห้งจากภูเก็ตเลยนะคะ อันนี้ทางร้านก็ส่งมาให้เอลล่าสองกระปุกค่ะ แต่ว่ากระปุกแรกเอลล่ากินหมดแล้ว เพราะว่ามันอร่อยมาก ตอนนี้ก็เหลือไอ้ส่วนกระปุกนี้ก็เหลืออยู่ครึ่งนึงค่ะ เดี๋ยวเอลล่าจะรีวิวให้นะคะ จะบอกว่าเนื้อปลาเขาแน่นมาก สมุนไพรเขาแน่นมาก แล้วก็มีความจัดจ้านที่เป็นของทางใต้แท้ๆเลย ถ้าใครที่ชอบกินเผ็ด แล้วก็ชอบเกี่ยวกับกลิ่นของสมุนไพรเนี่ย เอลล่าแนะนำเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์มาให้ด้วย ถ้าทางปักใต้ทางสงขลาเขาจะเรียกว่าหัวครอกเนี่ยหรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่เอง คือเขาไม่หวงของเลยจริงๆ ถ้าดูจากส่วนผสมเนี่ยคือส่วนผสมคือแน่นมากไตปลาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ปลาย่างเนี่ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสมุนไพรต่างๆก็มีทั้งตะไคร้กระเทียมพริกไทยพริกขี้หนูกะปิขมิ้น แล้วก็เอ่อหอมอะค่ะ หัวหอม ส่วนน้ำตาลปี๊บเนี่ยจะบอกว่ากินแล้วไม่อ้วนเลยจริงๆ เพราะมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองเท่านั้น คนที่ลดความอ้วนอยู่อะจะบอกว่าไม่อ้วนเลย เพราะความเผ็ดของพริกเนี่ยจะทำให้การเผาผลาญของเราอะดีมาก เนี่ยมีอย.ด้วยนะคะ คือเขาทำสดทุกวันนะคะ ไม่มีการที่จะใส่สารกันบูดหรือว่าอะไรเลย เนี่ยกินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยมากเลย ใครที่ชอบอาหารปักใต้นะคะ แกงไตปลาเนี่ย จะบอกว่าลองชิมได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สั่งผ่านทางเพจเอลล่าได้ หรือว่าใต้คอมเมนต์ของ YouTube ได้ หรือว่าทางเพจของเอ่อทาง Facebook ของเอลล่าได้นะคะ คือทางร้านบอกว่าถ้าสั่งมาในนามของ เอฟ ซี ของเอลล่านะคะ เขาก็จะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมือนกระปุกนี้ค่ะ ห้าสิบ บาท ก็จะลดให้ สี่สิบห้า บาท ส่วนกระปุกที่เป็น ห้าร้อย กรัมนะคะ ปกติก็ สองร้อย บาท ก็ลดให้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ส่วนเขาขายเป็นกิโลด้วยนะคะ กิโลหนึ่งก็คือ สี่ร้อย บาท ก็ลดเหลือ สามร้อยหกสิบ บาทค่ะ ลองสั่งไปดูนะคะ เพราะว่าใครที่ชอบกินเผ็ดหรือว่าอาหารปักใต้เนี่ย คือจะบอกว่าโดนใจมาก ร้อยจังหู้ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักแชทหรือว่า ลองเข้ามาสอบถามดูนะคะ เพราะว่า เอลล่า confirm ค่ะว่าอร่อยจริงๆ เครื่องเขาแน่นเขาไม่ห่วงของจริงๆเลยค่ะ โอเค วันนี้เอลล่าขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าคนไหนที่ชอบคลิปเอลล่าก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้เอลล่าด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจแกงไตปลาแห้งภูเก็ตสูตรของคุณแม่ประคองก็สามารถ แชทไลน์มาทักเอลล่าได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ